สวัสดีครับ วันนี้เป็นการเปิดชั้นเรียนของครูต้นแบบนะครับ ครูวีรศักดิ์พี่เมยนะครับ โดยมีครูผู้เชี่ยวชาญนะครับ ครูศิรินาถทาธมนะครับตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และกับผมนะครับ เป็นครูผู้ร่วมเรียนรู้นะครับ ครูชโลธรเทพสันทัดตำแหน่งครูอัตราจ้างนะครับ ลำดับถัดไปขอเชิญครูต้นแบบได้กล่าวถึงแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้ออกแบบไว้ในครั้งนี้ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิรศักดิ์พี่เมยนะครับ ครูต้นแบบ วันนี้จะทำการเปิดชั้นเรียนนะครับ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องของเอเชียใต้ โดยใช้รูปแบบการสอน ห้า อี เอส ครับผม ผู้ร่วมสังเกตนะครับ แล้วก็ ครูผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไปให้กำลังใจในการเปิดชั้นเรียนในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ ได้กล่าวให้กำลังใจครูต้นแบบก่อนการเปิดชั้นเรียนครับผม
ค่ะเอ่อก็คุณครูวีรศักดิ์นะคะก็จะทำการเปิดชั้นเรียนในวงรอบที่สองนะคะโดยใช้รูปแบบเดิมคือรูปแบบการสอน ห้า อี เอส นะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า ขั้นเหมือนกับครั้งที่แล้วนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูวิรศักดิ์นะคะในการเรียนในวงรอบที่สองนี้ค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับ ผู้เชี่ยวชาญที่ได้กล่าวให้กำลังใจครูต้นแบบในครั้งนี้นะครับลำดับถัดไปนะครับ เชิญทุกท่านร่วมสังเกตชั้นเรียนของครูต้นแบบคือครูวิรศักดิ์พี่เมยครับผมครับสวัสดีครับ